Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องของนักรบสาวครับที่หลังจากมีการอัปเดต patch ใหญ่ไปนะครับทีนี้พอหลังจากอัปเดตปุ๊บนะครับ skill ของนักรบสาวนะครับหลายๆตัวนะครับมันเปลี่ยนไปนะครับบางตัวก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับบางตัวก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่ ทีนี้ผมก็คลิปนี้ผมจะมาพูดเฉพาะตัวที่ผมรู้นะครับว่ามันเปลี่ยนไปนะครับส่วนตัวที่ ผมไม่แน่ใจหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ใครรู้ตัวอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้นะครับก็มาโพสต์ไว้ใต้คลิปเมนไว้ใต้คลิปได้นะครับเพราะผมถาม GM แล้วแหละเขาบอกว่ามันปรับให้ตรงกับของเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟอินเตอร์นะครับแล้วก็เวียดนามด้วยหรืออะไรประมาณนี้แหละถ้าอัพ patch นี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าผมก็ต่อว่าเป็นเหมือนกันเพราะว่า skill บางตัวที่เราอัพไว้มันเก่งแล้วใช่ป่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นกากไปเลยฮะ <laughs> โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเลื่อนไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ skill ที่เปลี่ยนไปนี่ตัวแรกเลยครับก็คือซุนเขียนครับผม ซุนเขียนเนี่ยนะครับจากเดิมนะครับถ้าเขาใช้ ulti ใช่ไหมครับเนี่ยหลับไหลเนี่ยนะครับ ก็เขาบอกว่าจะทำให้ทุกตัวหลับใช่ไหม แล้วก็ถ้าโดนโจมตีก็จะตื่นทันทีนะครับขณะเดียวกันก็ลบภาพลวงตาทั้งหมดอันนี้คือไม่เปลี่ยนครับแต่ที่มันเปลี่ยนก็คือว่าเวลาเรากด ulti ปกติแล้วนะครับมันสามารถขัด skill ได้ด้วยนะครับไม่ว่าตัวนั้นอ่ะ จะโดนทำให้หลับหรือไม่โดนทำให้หลับก็จะทำให้หยุด skill ได้นะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เป็นสายฟรีนะครับก็จะเล่นตัวนี้นะครับเพื่อจะประโยชน์ skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับของพวกตัว บอสต่างๆในแต่ละด่านนั่นแหละนะครับทีนี้มันก็ทำให้เราเล่นยากขึ้นครับถ้าสมมุติว่า เกิดมันไม่ติดหลับเนี่ยมันก็จะไม่สามารถขัด ulti ของตัวที่เราต้องการได้นั่นเองครับผมโอเคนะครับนี่คืออันแรกครับแย่ลงครับผมแต่ว่า มันก็แย่พอรับได้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าเพราะว่าปกติแล้วการขัด ulti ของศัตรูเนี่ยนะครับถ้าขัดให้หมดเลยเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็โกงนะเว้ย <laughs> ซุนเขียนก็จะกลายเป็นตัวที่โกงมากนะครับแล้วยิ่งถ้าไป PK ด้วยนะครับมันก็ถือว่าโกงครับเพราะถ้าเกิดว่ามัน ulti สวนปุ๊บก็ถูกขัดหมดเลยนะครับก็แย่หน่อย แต่ว่า PK มันก็ยังคงใช้ได้อยู่ครับเพราะว่า level skill ของมันเนี่ยครับดูสิครับมันก็บวก level skill ถ้าสมมติเราอัพเต็มหมดอ่ะ คนมันไม่มีเกินเลเวล100ได้หรอกจริงป่ะสุดท้ายมันก็ขัด ulti ได้หมดนั่นเองนะครับผมอันนี้คือตัวแรกครับที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอื่นอีกอันนี้เอาที่ผมรู้ก่อนนะตัวไหนผมไม่รู้ก็เม้นไว้ใต้คลิปนะครับช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยพี่แบงค์ skill ตัวนี้มันเปลี่ยนไปว่ะนะครับนี่ครับคือเตียวก๊กครับ เตียวก๊กเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับถ้าใครสังเกตนะครับผมจะล้างอุปกรณ์ไปเยอะมากครับดูนะครับล้างคุณสมบัติไปนะครับ AGI บวก100 Strength บวกเกือบ100 INT บวกเกือบ100กันหมดเนี่ยนะครับก็คือโหดครับที่มันโหดก็เพราะว่าผมคิดว่า skill ของเตียวก๊กเนี่ยครับ skill สายฟ้าของมันเนี่ยครับนะครับ skill นี้นะครับเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า มันจะผ่าแนวหน้าทุกตัวให้ติด stun นะครับ แต่ตอนนี้ถูกปรับใหม่ครับ ก็คือว่า แทนที่จะผ่าโดนแนวหน้าทั้งหมดนะครับ กลายเป็นผ่าแนวหน้าตัวเดียว จริงๆ skill สายฟ้าเนี่ยนะครับมันไป เนี่ยครับรวมกับตัวนี้ครับ skill สาย ยันสายฟ้า อันนี้มันไปเสริมให้ครับทำให้ยันสายฟ้าเนี่ยผ่าโดนหลายตัวนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับ เหลือแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือแย่เลยครับนะฮะตอนนี้นะครับ อันนี้มันมีโอกาสขัดจังหวะใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะไปช่วยให้ติด stun เว้ย เพราะฉะนั้นโห ผมก็เซ็งอารมณ์เหมือนกันครับที่เตียวก๊กผมเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์หลงรักปะโท เดี๋ยวว่ากันตัวต่อไป ตัวต่อไปที่เปลี่ยนเป็นใครเดี๋ยวค่อยๆดูไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนที่ skill ที่5นะครับ บางตัวก็ไม่เปลี่ยน skill ที่5ดูนี่ครับซุนหงอคงครับ ตอนนี้ซุนหงอคงเก่งขึ้นแล้วนะครับ จากเดิม skill ที่5ของเธอเนี่ยนะครับ ก็คือ มันเป็นร่างแยกภาพลวงตาก็คือ มันจะจริงๆแล้วเนี่ย skill ที่5ของหงอคงหลังปลุกแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าผมจะเห็นว่าเวลาหงอคงตายปุ๊บจะสร้างตัวเองขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเทียมขึ้นมาว่าง่ายๆ คือเหมือนตัวเกิดใหม่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ใช้อะไรได้เหมือนกับตัวปกติหมดเลยนะครับ เพียงแต่มันเกิดใหม่มีอีกร่างหนึ่งแต่มี HP น้อยกว่านะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนครับเขาไม่มีการตายและเกิดใหม่แล้วครับเขาจะกลายเป็นเนี่ยครับเพิ่ม HP ให้กับร่างแยกครับอีก 5,820 จุด ก็คือร่างแยกที่มันปล่อยออกมาครับก็คือจะอึดพอสมควรเลยครับนะครับ แต่ก็ยังแพ้เวทอยู่นะ แต่อึดมากครับอึดจริงๆครับ ก็จะสังเกตว่าร่างแยกของหงอคงเนี่ยจะไม่ตายง่ายๆแล้วครับ แล้วดูคิดดูมีตั้ง8ร่างแยก9ร่างแยกครับ ก็เก่งขึ้นโขเลยครับสำหรับหงอคงนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่เก่งขึ้นจะเป็นตัว V9 นะครับ แม่งเอ้ยไม่รู้จะปลุกทำไอ้นี่ทำมะเขืออะไรต่อมาครับตัวนี้ ก็คืออ้วนเซียวอ้วนเซียวนี่ก็เปลี่ยนครับผม นะไปเปลี่ยน skill ที่9ไอ้ skill ที่5เหมือนกันนะครับคือผนึกคำสาปนะครับผนึกคำสาปเนี่ยนะครับมันโดน skill debuff นะครับจะมีตาผนึกคำสาปติดตัวนะครับทีนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันติดเป็นเลขคู่ครับนะเดี๋ยวผมบอกก่อน สร้างความเสียหายเอฟเฟกต์ครับเนี่ยครับถ้าติดเลขคี่ครับจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นครับแต่ถ้าติดเลขคู่ครับศัตรูจะโดน silent หมายความว่าสมมติว่าตาคำสาปมันโดน1ครั้งสมมุติว่า เตียวหุยไปสู้กับเตียวหุยแล้วเตียวหุยโดนตาคำสาปของอ้วนเซียวนะครับถ้าติด1ครั้งเนี่ยครับ เตียวหุยก็จะบอดครับแต่ถ้าตาคำสาปนั้นไปใช้กับเตียวหุยอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเข้ากับซ้อนเป็น2ครั้งนะครับเตียวหุยก็จะเปลี่ยนเป็น silent แทน นี่ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสมมติมันกลายเป็น3ครั้งก็จะกลับมาบอดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับผมเพราะฉะนั้นอ้วนเซียวก็เก่งขึ้นอีกเยอะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่น่าใช้ครับปกติมันก็เก่งอยู่แล้วนะเว้ยตอนนี้มันก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ สังเกตดิครับ V9 แม่งปรับให้เก่งขึ้นนะครับ มีใครอีกนะเดี๋ยวผมดูก่อน เลื่อนไปเรื่อยอ๋อนี่เลยครับนี่ขาดไม่ได้เลยครับคือกวนอูครับผม กวนอูนี่เก่งขึ้นมากเลยครับจากปกติมันกากครับผมตอนนี้มันเก่งครับมันเป็นตัวที่ตีบอสผมใช้ตีบอสแบบ damage พุ่งกระฉูดรูดปิ้นมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูสถิติก็ได้ครับเนี่ยครับมันมี skill เทพบูใช่ไหมปกติ skill เทพบูเนี่ย skill สุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มแค่ critical นะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าเฮ้ยปลุกแล้วกวนอูกากไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ที่ปลุกนะครับเพิ่มแต่ critical นะครับแต่ตอนนี้ครับผมเขาบอกว่ามันเป็น passive skill นอกจากเพิ่มคีแล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่กวนอูตีติดคีนะครับติดคีกับตัวไหนก็ตามนะครับตัวนั้นจะโดนลดเกราะไป 94 จุดครับ นะอันนี้ผมถามแล้วก็คือน่าจะซ้อนทับไม่ได้นะครับแต่ว่าไปซ้อนทับกับของลดเกราะของตัวอื่นได้แต่ว่าของตัวมันสมมติฟันติดคีตัวเดียวกัน2ครั้งเนี้ยมันก็ไม่ได้ลดเกราะไป180กว่าอะไรอย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่า เนี่ยคือถ้าฟันติดคีมันก็จะลด 94 จุดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ลดเกราะที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับสามารถเอาไปตีบอสได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสถิติอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับกวนอูนะครับตอนนี้เก่งขึ้นเลยครับใครอยากจะอัพมาใช้ได้เลยครับกวนอูนะครับผมยังดองอยู่บวก1เห็นไหมครับเพราะว่าตอนแรกมันไม่เก่งเดี๋ยวอัพต่อไปอีกนะครับ มีใครอีกวะ เดี๋ยวผมกดแวะไปดูกวนอูก่อนดีกว่าครับนะ จะพาไปดูสถิติครับนะครับที่ตีไว้กับกวนอูนะครับก็ เดี๋ยวผมให้ดูผมจำไม่ได้ว่าด่านไหนมันน่าจะเป็นด่านนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูสถิติของผมนะครับ จะเห็นว่าผมใช้กวนอูอยู่คนเดียวนะครับ เห็นไหมครับ คนอื่นก็จะใช้ มา เขาเรียกกันมาเฉียวมาลดเกาะครับแต่ผมใช้กวนอูลดเกาะครับปรากฏว่าผมว่ามันดีกว่าเยอะเลยครับดูดิครับ เห็นไหมครับทั้งที่จูล่งผมก็แค่เวล93นะครับแต่ว่าตัวอื่นมันก็เยอะกว่านั่นแหละนะก็ประมาณนี้นะครับ มีด่านอื่นอีกไหม เดี๋ยวพาไปดูครับมันกวนอูไม่ได้ตีได้แต่บอสตัวเดียวนะครับด่านธรรมดานี่ก็ตีได้ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับกวนอูนะครับเห็นไหมครับก็ทำลายสถิติได้ครับ ด่านธรรมดาพวกนี้ครับผมตีด่านนี้ปะวะ มันจะไม่ได้ตี มันจะตีด่านนี้มั้ง นี่เห็นไหมครับอ๋อผมไม่ได้ใช้กวนอูเหรอเนี่ยอ๋อนานแล้วอันนี้นานแล้ว ด่าน2นี่เปล่า อ่ะโอเคเห็นไหมครับเนี่ยครับ7.8 ล้านนะครับเนี่ยครับหลังจากมีกวนอูนะครับกวนอูเก่งขึ้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อัพมันไว้แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณครับใครที่ไม่ได้อัพก็ไปอัพมันได้แล้วนะครับตอนนี้มันเก่งขึ้นแล้วนะจ๊ะเอาไว้ตีบอสตีด่านนี่โอ้โหเงินทองไหลมาเทมาครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวกลับไปดูตัวอื่น อีกหน่อยดีกว่าว่ามีตัวไหนเลยบ้างบอกว่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแอบดูหัวเจ้งก่อน คือบางตัวผมก็ไม่ได้เช็คนะครับ ก็มาเช็คตรงนี้ส่วนถ้าใครรู้ก็บอกครับเลยแล้วถ้ามันไม่เหมือนกับจีนนะครับก็ท้วงผมด้วยนะครับเพราะว่าเอมี่บอกว่าเหมือนกับจีนนะครับ อันนี้ก็เหมือนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จูล่งก็เหมือนเดิมครับ บางทองยังปลุกไม่ได้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้มั้งครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ น่าจะยังไม่รู้มีตัวไหนอีกหรือเปล่าไง เดี๋ยวผมแอบดูเตียวเซียวเตียวเลี้ยวก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ สงครามข้าง ก็ไม่ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีตัวไหนเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เม้นไว้ข้างล่างแล้วกันครับผมช่วยกันดูนะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวไหนมันเก่งขึ้นตัวไหนมันกากลงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เพราะว่าบางทีผมก็ดูไม่หมดทุกตัวหรอกเนาะโอเคนะครับ ถามว่าตอนนี้ บอกเล่านิดนึงก่อนจากคลิปไปครับ ก็คือว่าผมกำลังปลุกอุยเอียนอยู่นะครับ แล้วก็ปลุก CC ด้วยนะครับ ก็ทำ2ตัวพร้อมกันนั่นแหละนะครับ น่าจะปลุกเสร็จ2ตัวพร้อมกันในวันพุธครับผม วันพุธจะปลุก2ตัวพร้อมกันเสร็จเลยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ครับสำหรับ skill ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปช่วยเพื่อนๆช่วยดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่ครบทุกตัวมีเป็น100ตัวนะครับ ดังนั้น ก็ช่วยกันดูนิดนึงแล้วกันครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.